ลิซ่าอวดหุ่นแซบชุดบิกินี่ตัวจิ๋ว คุณแม่จิตทิพย์ไม่แพ้เซ็กซี่แพ็คคู่คุณลูกทำเอาเหล่าแฟนคลับและชาวบิงนะครับต่างกดไลค์หัวใจส่งให้กันแบบรัวๆครับเมื่อสาวๆแก๊งนี้ครับนำโดยลิซ่าลลิษามโนบาลหรือลิซ่า BLACKPINK หลังจากที่ลุยงานเสร็จสรรพครับขอพักผ่อนเติมพลังให้กับตัวเองสักนิดล่าสุดนั้นเจ้าตัวนะครับก็ได้โพสต์รูปที่มีทั้งเที่ยวเมืองไทยและต่างประเทศพร้อมกับรูปในชุดเดรสสบายๆริมแม่น้ำเจ้าพระยากันอีกด้วยซึ่งในฉากด้านหลังของเจ้าตัวนะครับก็เป็นสะพานพระรามแปดสวยเหลืองงามอลามเชียวละครับงานนี้ไม่ว่าจะเป็นลุคไหนเธอก็มาครบจบหมดแต่ความปังนี้ครับมันมาอยู่ตั้งแต่รูปแรกเพราะเจ้าตัวนั้นได้อวดหุ่นสับสวยในชุดบิกินี่ตัวจิ๋วสีส้มจี๊ดให้แฟนๆนะครับได้กระหน่ำกดไลค์กันทั่วหน้าโดยได้โพสต์ภาพผ่านอินสตาแกรมของเจ้าตัวนะครับในชุดบิกินี่สีส้มจี๊ดขณะที่อยู่บนเรือยอชต์กลางทะเลพร้อมกับเขียนแคปชั่นว่า Summer Dump พร้อมกับได้โชว์รอยสักที่แผ่นหลังรูปดอก Edelweiss ซึ่งเป็นดอกไม้ที่ลิซ่าชื่นชอบมากๆพร้อมกับมีความหมายว่ารักแท้ซึ่งเชื่อกันว่าชายใดนะครับหากมอบดอกไม้นี้ให้แก่หญิงสาวนั่นก็หมายถึงว่าเขามีความมั่นคงมีความพยายามเนื่องจากดอกไม้นี้ครับจะบานเพียงปีละสามครั้งโดยได้รับฉายาว่าเป็นราชินีแห่งเทือกเขาเอลป์ซึ่งลิซ่านะครับเธอนั้นก็เคยให้สัมภาษณ์ในงานอีเวนต์หนึ่งว่าหนูชอบใส่บิกินี่มากๆแต่ไม่กล้าลงโซเชียลกลัวคุณแม่จะว่างานนี้คุณแม่จิตทิพย์นะครับคงจะไม่ว่าแล้วจ้าเพราะล่าสุดนั้นคุณแม่คุณลูกแพ็คคู่นะครับลงรูปไปเที่ยวทะเลกับลูกสาวสุดเลิฟพร้อมกับแถมภาพชุดวันพีซกระโปรงซีทูโชว์เซ็กซี่เบาๆรับลมทะเลแม้งานนี้ครับคุณแม่นั้นจะไม่ได้มาในชุดบิกินี่เหมือนคุณลูกสาวสุดที่รักแต่ก็จัดเต็มสุดๆเลยจ้างานนี้อ่าเห็นลิศมีความสุขครับเราก็พลอยมีความสุขไปด้วยจ้า
They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I got all this potential that's deep inside of me. But they hate when you're successful cause they try to be. They sit there being judgmental because you're trying things. And they just want you to settle and do the right thing. So get a good job, don't slack off. Wake up every morning, make a good impression on your boss. Don't do anything that I wouldn't do. And when you're making money, make sure you don't spend it too soon. <laughs> Fuck that, I'll do what I wanna do. I got a different path from everyone, and that includes you. Who are you to tell me how to live life? In these times, it feels like nobody's right, yeah. So I'ma figure out what else we succeed, and then invest all of my time into that and proceed. I need whatever the hell could make me happy, and I don't think you have a clue what could that be. They tell me that I'm never gonna make it. They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. They tell me that I'm never gonna make it.
They want me to do something that could make sense. They hate when I keep dreaming I'll be famous. But I don't give a fuck, I'ma keep chasing. I think this life could be special if I get rid of the devils. They think that I am a rebel. I think they want me to settle. There's nobody on my level. They think that work is too stressful. I think that work is essential. The grind is all in your mental. And I don't think you understand what I'll go through just to be in control of my life soon. All the negativity, man, I'm immune. I don't really need a mask with all I've been through. I've been making changes for the ages.